ป้ากรองเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอนำเสนอนิยายเสียง เรื่องรักเธอคนเดียวใน EP 3 ตามมาฟังกันเลยค่ะ เมื่อตักอาหารทุกอย่างลงในภาชนะแล้ว ให้รับประทานแบบรวมๆกัน คนให้เข้ากัน และพิจารณาอาหารให้เป็นยารับประทานเลี้ยงชีพพอมีกำลังปฏิบัติธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมที่นี่รับประทานอาหารสองมื้อ มื้อแรกประมาณ 7:30 และมื้อที่สองก่อนเที่ยง จะเริ่มรับประทานราว 11 นาฬิกาเป็นต้นไป ปุริดาปรับตัวได้ดี แต่ไวยกูลมีอาเจียนเนื่องจากแพ้อาหารบางอย่าง เช่นปลาร้า ปุริดาแวะเยี่ยมอาการไวยกูล รู้ข่าวจากประพลว่าเขามีอาการท้องเสียร่วมด้วย เธอไลน์ไปบอกลุงประพล ฝากผงเกลือแร่ชงกับน้ำสะอาดหนึ่งแก้ว ให้คุณไว้ดื่มด้วยค่ะ ขอให้หายไวๆนะคะ ผงเกลือแร่ใส่ถุงสีน้ำตาล แขวนไว้ที่ลูกบิดประตู ขอบคุณค่ะลุงประพล คุณไว้ครับ ดื่มผงเกลือแร่แก้วนี้หน่อยนะครับ ไวยกูลนอนเฉยอยู่ คุณปูฝากมา และกำชับให้คุณไว้ดื่มให้หมด จะได้มีแรง แล้วคุณปูยังขอให้คุณไว้หายไวๆนะคะ ส่งมาเลยครับ ไวยกูลได้ยินว่าปุริดาฝากผงเกลือแร่มาให้ เขารีบดื่มจนหมดแก้ว รู้สึกดีขึ้นแต่ยังเพลียอยู่ คงต้องพักการปฏิบัติธรรมหนึ่งวัน ประพลขับรถไปซื้อข้าวต้มปลากระพงเจ้าดังมาให้คุณหนูของเขารับประทาน แวะซื้อลูกพลับสุกให้แม่ค้าปอกเปลือกและหั่นให้ชิ้นพอดีคำ แม่ค้าสวมถุงมือ หยิบจับลูกพลับ แล้วบรรจุกล่องพลาสติกจำนวน2กล่อง ของคุณไว้และฝากคุณปู1กล่อง เขาขับรถมาจอดเลยจากหอนอน ใกล้ศาลาปฏิบัติธรรม ขณะนั้นใกล้เวลารับประทานมื้อกลางวัน คุณปูครับ คุณไว้ฝากลูกพลับมาให้ และขอบคุณสำหรับผงเกลือแร่ครับ ขอบคุณค่ะลุง ปุริดารับกล่องผลไม้ถือไว้ คุณไว้เป็นอย่างไรบ้างคะ เริ่มทานข้าวต้มปลากระพงมื้อแรกครับ ผมไม่กวนเวลาทานข้าวขอตัวก่อนครับ ปุริดายินดีกับของฝาก ลูกพลับสุกกำลังดี เป็นผลไม้สุดโปรดของเธอเลย รับประทานไปก็อดคิดถึงเจ้าของลูกพลับไม่ได้ ใบหน้าหล่อเหลาราวเทพบุตรปรากฏขึ้นในห้วงคำหนึ่ง หญิงสาวยิ้มอายๆ พลางตำหนิตัวเอง บ้าน่า ปุริดา เธอเพิ่งถูกผู้ชายหักอกมาไม่ทันไร เธอก็เริงร่ากับผู้ชายใหม่แล้วหรือ คุณปู คุณปู เสียงแม่ชีอาวุโสเรียกเป็นครั้งที่สอง เรียกสติคืนมาให้แก่ปุริดา ขอโทษค่ะ คุณแม่ชี ช่วงบ่ายขอแรงไปช่วยบรรจุของช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม เจอกันที่ลานบุญค่ะ ปุริดาสอบถามทางไปลานบุญ ได้ความว่าอยู่ใกล้กับสระบัวนั่นเอง เวลานัดหมายบ่ายโมงตรง เหลือเวลาอีก15 นาที ปุริดานั่งเล่นข้างสระบัว ฟังเสียงนกร้อง ดูแมลงปอผึ้ง แมลงภู่ตอมเกสรบัว นกกระจาบตัวจิ๋วนอนเล่นอยู่ในดอกบัว เต่าโผล่หัวมาพ้นน้ำเพื่อหายใจ ปลาดุกปลาช่อนปลาไหลว่ายวนไปมาในน้ำดูเพลิน ธรรมชาติทำให้จิตใจของปุริดาลดอาการทุรนทุราย เจ็บปวดในใจลงได้ หญิงสาวลุกขึ้นเดินช้าๆ ชมนกชมไม้ ให้ถึงที่หมายบ่ายโมงพอดีพอดี ลานบุญคือพื้นที่โล่งปูด้วยหินอ่อนอย่างดี หลังคาโค้งมุงกระเบื้องติดพัดลมระบายอากาศ เว้นระยะพอดีพอดี มีเก้าอี้พลาสติกแข็งพับได้สีขาว และโต๊ะพับได้สีเดียวกัน วางจัดไว้ประมาณ 4-5 ชุด บนพื้นมีกระสอบพลาสติก บรรจุของรับบิณฑบาตอาทิเช่น อาหารผลไม้ บรรจุกระป๋อง ปลาผักกาด เงาะลำไยกระป๋อง นมไมโลโอวัลติน และอื่นๆ ถัดไปเป็นกระสอบบรรจุถุงข้าวสารขนาดต่างๆ คุณช่วยแกะถุงข้าวบรรจุถุงใบใหญ่แล้วชั่งน้ำหนักข้าวสารถุงละ1 กิโล แล้วซีลปากถุงป้องกันลมเข้าทำได้ไหมคะคุณ สบายมากค่ะคุณแม่ชี ปุริดาชั่งข้าวสารแล้วซีลปากถุง งานทำให้ปุริดาเพลิดเพลินจนลืมเวลา พอได้แล้วค่ะ กลับไปอาบน้ำ เตรียมทำวัดเย็นได้แล้ว และขออนุโมทนาบุญที่ช่วย คงต้องขอแรงอีก เพื่อบรรจุข้าวและอาหารกระป๋องต่างๆอีกรอบในวันพรุ่งนี้ ปูเต็มใจช่วยค่ะ เธอเดินกลับหอนอนเหงาๆ รู้สึกปวดหลังเล็กน้อย สิ่งแรกที่ทำ เธออาบน้ำสระผมและซักชุดปฏิบัติธรรม ล้างห้องน้ำถูพื้นห้อง แดดอ่อนๆ ลมพัดเย็นสบายๆ หญิงสาวเอนตัวลงนอนหลับ ด้วยความอ่อนเพลีย เสียงระฆังปลุกทำวัดเย็น ปุริดารีบลุกจากที่นอน จัดเสื้อผ้าสบายเรียบร้อย รวบผมทำมวยไว้ที่ท้ายทอย มีลูกผมหลุดเพิ่มความน่ารัก สวมรองเท้าคัชชูสีขาว เป็นรองเท้าทำงาน เธอประกอบอาชีพ พยาบาลพิเศษ อิสระ คิวงานเธอยาวไปยันปีหน้า การมาปฏิบัติธรรมครั้งนี้ เธอให้คิวรุ่นน้องที่ต้องการเงินด่วนๆไปสบายๆ 15 วัน คิดเป็นเงินราว 30,000 บาท คุณปู รอด้วยครับ คุณไว้หายแล้วเหรอคะ ดีมากแล้ว แต่คิดถึงคุณมากกว่า โห คุณไว้ แจกขนมจีบตอนเย็น เลยเวลารับประทานแล้ว เสียดายจัง เธอยิ้มให้ใบหน้าไวยกูลมีสีสันขึ้นมากแล้ว เดินไหวไหมคะ มาเดินใกล้ๆกัน เผื่อคุณเป็นลม จะได้เกาะไหล่ปู คุณตัวโต ปูอุ้มไม่ไหวหรอก อย่างดี คงต้องตามลุงประพลมาอุ้ม โห ขอบคุณมากครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณปูเป็นลม ผมจะรีบอุ้มคุณไปที่ใกล้สุดเพื่อปฐมพยาบาล ถ้าหยุดหายใจ ผมก็จะทำเมาท์ทูเมาท์เพื่อช่วยชีวิตคุณ บ้าน่ะคุณถือศีลพูดไรน่ะ บาปกรรม ปุริดายิ้มเขินอาย เอือมระอากับอาการคลั่งรักของไวยกูล ต่างคนต่างเดินเถอะค่ะ เธอก้าวนำไปก่อนทิ้งให้ไวยกูลเดินอมยิ้ม ยังมีความสุข เมื่อได้พูดคุยเผยความในใจ เขากำลังจีบเธอ ชายหนุ่มเดินตามไปเรื่อยๆ ไม่รีบ รู้สึกตัวเบาๆ จากการสูญเสียน้ำในร่างกาย ไปกับการถ่ายอุจจาระเหลวมากกว่า3 รอบ ไหวไหมคุณ หน้าซีดๆ แวะพักก่อนดีกว่า ปุริดารอเขาอย่างอดห่วงใยไม่ได้ วิญญาณพยาบาลเข้าสิงร่างอีกแล้ว ผมไหวจริงๆครับคุณปู ขอบคุณที่เป็นห่วงครับ คุณคือนางฟ้างามทั้งกายและจิตใจจริงๆ อยากจะรบกวนถามว่ามาจากสวรรค์ชั้นไหนครับ ปุริดาไปไม่เป็นเลย ยิ้มแล้วส่ายหน้า เช้านี้ดูคึกคัก บรรดานางเอกนางงามแล้วก็นางแบบ แห่กันมาขอบวชเพื่อปฏิบัติธรรม โดยมีวาระซ่อนเร้น หมายจะจับทายาทธุรกิจ โรงแรมหมื่นล้าน แต่ละนางตรงไปที่ศาลาปฏิบัติธรรม เพื่อทำความรู้จักไวยกูล เวลานั้นเขากำลังกวาดลานวัดอยู่ คุณไว้ให้ยาย่าช่วยค่ะ คุณไว้ให้เมย์เข็นรถเองค่ะ คุณไว้ร้อนไหมน้องดาพัดให้ คุณไว้ดื่มน้ำส้มเย็นๆนะคะ ชมพู่คั้นเองกับมือ ภาพตรงหน้าของปุริดาไวยกูลกำลังถูกบรรดาสาวๆรุมทึ้ง จึงคิดสนุกสนุก แล้วเดินตรงไป ยืนเท้าสะเอวตรงหน้าบรรดาสาวๆ พวกคุณทำอะไรอยู่โถน่าสงสาร ไม่มีปัญญาหาสามีหรือไง ถึงได้ตามมาแย่งสามีฉันถึงในวัด เจ้าข้าเอ๋ยมาดูพวกผู้หญิงหน้าด้าน ไวยกูลนึก ขอบคุณปุริดาบรรดาสาวงาม เปล่งเสียงพร้อมกัน นึกว่าโสดเชอะ เดินสะบัดหน้าจากไปอย่างเสียหน้า ฮ่าฮ่าฮ่า ปุริดาหัวเราะ เสียงใส ดังรั่น ไวยกูลตำหนิ คุณปูเบาเสียงลงเถอะครับ นี่มันข้างกุฏิเจ้าอาวาส เหรอขอโทษที มันขำนี่ ผู้หญิงอะไรหน้าไม่อาย ผมว่าพวกเขาก็น่ารักกันไปคนละแบบนะครับ แต่น่ารักน้อยกว่าคุณปู คุณทำได้ไง เหมือนคุณกำลังหึงผมจริงๆ อ้าว ทำคุณบูชาโทษ โปรดสัตว์ได้บาป คราวหน้าไม่ช่วยละ อย่าเข้าใจผิดครับ จริงๆแล้วผมอยากเป็นสามีของคุณปูจริงๆนะครับ จะลองรับไว้พิจารณาดีไหมน้า เธอพูดไม่จบ แต่เดินหนีไปดื้อๆ ชายหนุ่มมองตามร่างบางอย่างครุ่นคิด ปล่อยไปก่อนให้เธอสบายใจหายเครียดอย่างน้อย เธอก็ไล่ตะเพิดบรรดาสาวงามที่รุมทึ้งเขาไปได้ ต้องขอบคุณเธอ วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทั้งเขาและเธอทำภารกิจของผู้ปฏิบัติธรรมอย่างดีงาม ปุริดามีความสามารถพิเศษในการประกอบอาหาร จึงขออาสาทำหน้าที่ แทนแม่ชีอาวุโสในครัวทุกอย่าง จนกระทั่งล้างอุปกรณ์ทำครัว เมื่อร่างกายทำงานหนัก กลางคืนจึงหลับได้ดี ไม่มีภาพต่อพลและสิตราในความฝันอีกต่อไป กลางดึกเจ้าอาวาสปวดท้องด้านขวามาก แม่ชีวัยรุ่นมาเคาะประตู เรียก คุณปูช่วยไปดูเจ้าอาวาสให้ที ท่านปวดท้องมาก ตื่นแล้วค่ะ จะไปเดี๋ยวนี้ ปุริดาลงจากหอนอน อากาศเย็น เธอสวมเสื้อกันหนาวสีขาว แบบสุภาพทับชุดขาว สวมถุงเท้าด้วย พอเปิดประตูหอนอนออกไป เจอไวยกูล และประพลรออยู่ เชิญครับ ผมขับรถมารับ ประพลเปิดประตูรถด้านหลังให้ปุริดานั่ง ขอบคุณค่ะ คุณไว้มาด้วยหรือเปล่า มาครับ ผมกำลังคิดเรื่องอาการปวดของเจ้าอาวาสอยู่ครับ คุณไว้สบายใจได้เลย เดี๋ยวปูจะให้คุณเป็นหมอ ตรวจอาการเจ้าอาวาสแทนปู ทำได้หรือครับ ปูว่าท่านไม่ให้ผู้หญิงถูกตัวหรอกอาบัติ รถถึงกุฏิเจ้าอาวาสพอดี ทุกคนเข้าไปในกุฏิ ท่านอยู่กับพระลูกวัด มาแล้วหรือใครจะเป็นคนตรวจตกลงกันได้แล้วหรือยัง
พบกัน EP หน้านะคะ ท่านผู้ฟังที่ชอบนิยายแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด ในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วทุกท่านจะไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ